ผู้ชมวันนี้ผมพามาชมเจ้า DC หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ นะครับ อันนี้เป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ เป็น อี พี สามสำหรับเจ้า DC หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ ลูกค้า อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์จองเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตั้งแต่ปากเกี่ยวเลยนะครับ อ่าปากเกี่ยวครับให้ดูข้างหน้าเลย ก็จะมีชุดแต่งของเรานะครับ เป็นเกลียวดันสูตรของทางอู่เรา นะครับ ก็จะ fix ระยะตัด ต่างๆ ใช้เลเซอร์นะครับ เชื่อมประกอบท่อด้วยเลเซอร์อ่าดูรอยเชื่อมนะครับ งานของเราใบหนาสามมิลนะครับ หน้าแปลนห้าชั้นเลยทีเดียวนะครับสำหรับลูกที่มีความยาวตั้งแต่สองเมตรหกขึ้นไป นะครับ ราวนิ้วโน้มตัวนี้ นะครับ ผ่าเปลี่ยนแป๊บให้ใหม่เป็นแป๊บ steam แบบหนาเลยนะครับ มีบูชตันให้ด้วย ค้ำลูกดาวกลาง นิ้วสปริงนะครับ ชุดนี้ยกเข้าล้มได้ค่อนข้างดีเลยราวใบมีดหัวจรวดพร้อมน็อตใหม่ยกชุด พื้นปากเลดเรียบร้อยนะครับราวใบมีดชุดประกับแขนคันชักใบมีดประกับหัวจรวด เป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับ แขนดาว แขนล้อโน้มนะครับ เราซับดามให้เพิ่มความแข็งแรงให้ทั้งสองฝั่ง เพราะว่าจุดนี้มีปัญหาหักร้าวบ่อย เราไม่ปล่อยให้ร้าวนะครับ เราดามไว้เสร็จก่อนเลย เพราะถ้าปล่อยปล่อยให้ร้าวที่กลางงาน หักตบปุ๊บล้อโน้มดันเข้าปากชำรุดเสียหาย ตัวนั้นก็จะ ทำให้เกิด ความเสียหายเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะดามให้เสร็จเรียบร้อยเลย ลูกยางชุดต่างๆ เหล่านี้เปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะครับ ตัวไหนหลวมไม่ดี เป็นคอนเซปต์ของอูเราเลยนะครับ หรือมาตัวไหนไม่ดีชำรุดเสียหาย หรือเสี่ยง ต่อการชำรุดเสียหายหน้างาน เราจะเปลี่ยนให้ทันทีนะครับ หรือตัวไหนที่ ทำงานหนัก ตัวนี้เราจะไม่รอให้เสียนะครับ เราเปลี่ยนให้ก่อนเลย ชุดข้างปากตัวนี้ service ไปหมดแล้วนะครับ เต็มชุดโซ่ลำเลียงใหม่ อ่าชุดนี้ได้ ลูกป้อนเบอร์ใหญ่ด้วยใช่ไหม ตัวนี้โมอัพเป็นลูกป้อนเบอร์ใหญ่ด้วยนะครับมาชมกันฝั่งนี้ ชุดเพลาออกเกอร์ใหม่ด้วยนะครับ ชุดนี้ชุดลูกปืนต่างๆ ฝั่งนั้นใหม่ไหม
ใหม่ครับ
อ่าเพลาออกเกอร์ใหม่ซ้ายขวานะครับ ชุดคอสปริงนะครับ ลูกปืนฝาลูกป้อนโมเป็นเบอร์ใหญ่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เราอุดข้าวให้เรียบร้อย ลูกรอกตัวบน ลูกโป่งลูกปืนใหม่หมด สเตอร์เต็มร่อง ลูกปืนใหม่ แท็กใหม่สองเส้นรางเฟรม roller คันนี้ผ่าเปลี่ยนใหม่สี่ชิ้น นะครับ โอฮอนชุดแขนยกตัวลิงมอนโรบูทโอริงชิม ชุดใหญ่นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงซื้อรถจากที่เราไป ชุดเพลาขับ เฟืองขับตีนตะขาบ สกีล้อนำ ดูครับ เป็นเกลียวเร่งล้อนำแบบคู่ด้วยนะครับ เราเล็งศูนย์ด้วยเลเซอร์ นี่นะครับ จะกลางเป๊ะเลยนะครับกับตัวสกี เบ้า roller รางเฟรมเรายกใหม่สี่ชิ้นเลยนะครับ นี่คือคุณภาพที่ได้จากจำหอนเจริญยนต์นะครับ เฟืองขับประกับดุมหมุด ใหม่นะครับ ตะแกรงสกรูรางสกรูใหม่หมดแล้วนะครับ ตะกล้องมาเร็วๆหน่อย เสื้อประกับตัวนี้ก็เป็นของแท้ใหม่นะครับ ผ้ายางซีล ท่อสกรู เสื้อสกรู ใหม่ตู้เบาสูตรของทางอู่ซีลตะแกรงใหม่ เยอะแยะมากมายผม อธิบายไปมันใช้เวลาคลิปลงคลิปค่อนข้างนานนะครับเอาเป็นว่ารถทุกคันถ้าท่านใดเคยติดตามก็จะเห็นว่าเรารื้อทำใหม่ทั้งคันนะครับ ชุดเครื่องยนต์ท่อน้ำหม้อน้ำผ่าล้างแยงใสๆนะครับทั้งข้างนอกทั้งข้างใน วาล์วน้ำเปลี่ยนใหม่ท่อน้ำตัวไหนแข็งกรอบหรือจุดที่สำคัญ ที่อู่เราเปลี่ยนเลยนะครับไม่รอ ช่วงล่างของเราแบบนี้เลยครับขัดปัดกันสนิมให้อย่างดี ก็ถ้าท่านใดสนใจแบบนี้นะครับ มีเหลืออีกหนึ่งคันนั่น เห็นไหมครับ พรุ่งนี้ก็เสร็จแล้ว ถ้าสนใจก็ยังมีอีกประมาณสามคันนะครับเอ่อนะครับสำหรับเจ้า ดี ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ ออกมาแบบนี้เลยเหมือนคันนี้เลยนะครับ ถ้ากล้องถ่ายให้ดูรอบๆคัน เช็คชุดใหญ่เต็มระบบแบบนี้เลย คุณภาพแน่นๆแบบนี้นะครับ พร้อมรับประกันเกียร์ปั๊มให้ถึงสองฤดูกาล นับปีปรังนะครับอย่างละหนึ่งนะครับใครเกี่ยวนะปีอย่างเดียวก็ สิ้นสุดประกันก็เป็นปีหกแปด หกเก้านะครับเราดูแลให้แบบนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับรุ่น ดี ซี เจ็ดสิบ เรามีชุดเกียร์ชุดปั๊มสำรองให้เสียหน้างานยกเปลี่ยนให้ทันทีฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายถึงหน้างานเลยนะครับแตกพังกลางทุ่งนา เราบุกไปหาท่านกลางทุ่งนาเลยนะครับ เจ้า ดี ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ คันนี้ จองติดจองแล้วนะครับเดี๋ยวสักครู่ผมจะออกเดินทางไปส่ง แล้วก็ท่านใดที่ต้องการแบบนี้อีก มีเหลืออีกสามใช่ไหม มีเหลืออีกสามคันนะครับอีกคันนู้นใกล้เสร็จแล้ว กำเงินมา เก้าแสนกว่าบาทรับคันนู้นไปเลย ไม่เกินสามวันส่งได้เลยนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ